ครับนี่คือริคาโดบราโวครับนักชกจากประเทศอาร์เจนตินาครับ อายุ ยี่สิบสาม ปีครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรครับอาร์เจนตินาก็จริงครับแต่ว่าไปโด่งดังที่ประเทศญี่ปุ่นครับ
อืม
นี่ครับมี WEERASAKRECK วงประเสริฐครับ โปรโมเตอร์แล้วก็หัวหน้ายิมที่ญี่ปุ่นครับนำทีมมา รวมถึงโปรโมเตอร์เดียเกียรติเพชรด้วยครับ ก็ไปเห็นฟอร์มที่ญี่ปุ่นครับเห็นผลงานดีก็เลย พามาชกที่วันลุมพินีซะเลยครับ ชนะที่ญี่ปุ่นหลายไฟครับ
นี่เป็นอีกคนหนึ่งครับที่ไปใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นมาหลายสิบปีแล้วนะครับและเป็นโปรโมเตอร์ที่ประเทศญี่ปุ่นด้วย
ได้ครับ
และก็ ผลักดันเด็กๆที่เมืองไทยของเรานะครับได้มีโอกาสเดินทางไปญี่ปุ่นไปชกไปล่าเงินเยนมา
ว่าเป็นอีกหนึ่งแมวมองนะครับ นักมวยต่างชาติที่ไปชกที่ญี่ปุ่นครับใครฟอร์มดีก็ ก็มีโอกาสที่จะมาชกในวันลุมพินีด้วยเหมือนกันครับ ครับ
นี่ครับ WEERASAKRECK วงประเสริฐครับถอดมงคลให้ ริคาร์โดบราโวครับนี่ครับ
Argentina, Ricardo Bravo!
ริคาร์โดบราโวครับจาก WEERASAKRECK แฟร์เทคยิมครับที่ ประเทศญี่ปุ่นครับ
ผมก็แหมต้องละเอียดแล้วครับวันนี้ครับต้องงานละเอียดหน่อยครับ การโอ้กาดมวยเรียกว่า เดินพนม
อ่านี่มีต่อยล่างสลับบนครับบราโว
ออกเยอะๆหน่อยครับ
ขมับ แข้งขวาขึ้นก้านคอครับแต่ว่ากาดสูงครับบราโว หมัดขวาไม่ถึงครับ
ก็พยายามจะชกให้ละเอียดครับมันหมัดของบราโวก็ยังน่ากลัวอยู่
เอาละครับนี่ครับบวกซ้ายดีครับย่อไปเล็กน้อยครับบราโว ตีเข่าขวาครับบราโวครับแหมเขาก็มีทุกอย่างนะครับ อยู่ที่จังหวะเท่านั้นเองโอ้ครับจากอาร์เจนตินาครับหมัดหนึ่งสองของบราโวครับหมัดขวาครับต้องระวังครับเด่นพนมครับ ดูแล้วมีความมั่นอกมั่นใจมากยิ่งโอ
โอ้โห้
กำลังจะบอกพอมั่นใจมากยิ่งขึ้นเนี่ยความมั่นใจเนี่ยครับนำไปสู่ความประมาทครับโอ้โหหัวปักพื้นเลยครับเด่นพนมพรานยี่สิบหกครับโอ้โหไปคุยกับพื้นเวทีซะแล้วครับ
โอ้โห นี่ครับก็ถือว่าทำดีมากๆนะครับในช่วงต้นยกครับ โอ้เหมือนจะย่ามใจไปครับพอตัวเองทำได้ครับนี่แหละครับพอย่ามใจก็โดนเลยครับ
Gets a knockout win over the current one hundred sixty pound Lumpini champion.
ลืมนะครับเพราะว่ากล้าออกอาวุธมาก
นะครับโอ้โหพอโดนแล้วก็ไปเลยครับ เรียกว่า
ไม่ได้มีอะไรผิดพลาดมาเลยนะครับเด่นพนมครับก่อนหน้านั้นนะครับ โอ้โดนเคาะซ้ายครับโอ้โหเนี่ยครับคือ ขอให้ขอให้โดนนะครับ
ครับ
โอ้ยังไงครับ
นี่ครับเป็น เป็น หมัดฮุกซ้ายนะครับ
ใช่ครับนี่ขนาดมีแขนยกบังอยู่แล้วนะครับ
อืม
โอ้ โหนั่นน่าจะน่าจะโดนตั้งแต่ท้ายทอยน่าจะเมาตั้งแต่ตอนนี้ครับ แล้วเมามาแล้วนะครับโอ้แล้วก็มาโดนเคาะซ้ายอีกทีหนึ่งครับ
ครับ
โอ้ คือท้ายทอยมีปัญหาโดนท้ายทอยมาก่อนนะครับ ซึ่งซึ่งจุดอันตรายนะคุณ
Ladies and gentlemen, after one
เบน ผู้มาด้วยความหวังนะครับเด่นพนมวันนี้ต้องการสร้างผลงานให้ดีที่สุดนะครับ โอ้เพื่อเพื่อจะได้สร้างรายได้จากตรงนี้ครับแต่ว่า คนนี้ครับ ดับฝันครับฝันสลายดอกไฟบานเลยครับเด่นพนมครับเจอริคาโดบรา
Feeling?
ครับผมริคาโดก็สามารถเปิดตัวได้สวยงามมากๆนะครับผมอยากทราบว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไงครับ
Yes, you can make it. You know what you could also do right now? Cash a check for three hundred fifty thousand baht from Chatri Sityodtong.
ก็ไปเติมความฝันอีกนะครับให้กับทางด้านของริคาโดบราโวจากอาร์เจนตินานะครับ
เปิดตัวสวยอย่างนี้คุณชาตรีมอบไปสามแสนห้าหมื่นบาทครับ